ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย High School DxD เรื่องที่ 12 ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วจอห์นที่รอดตายมาจากการโจมตีของแกตเปอร์ในสภาพที่คลุ้มคลั่งเขาได้มาช่วยโจโฉและหลบหนีออกไป เมื่อทั้งสองคนได้หายไปแล้วอิเซก็คิดในใจว่าดันปล่อยให้พวกมันหนีไปได้ในช่วงเวลาที่กำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็มแบบนี้ซะได้อิเซเขาเจ็บใจและยืนนิ่งจนพูดอะไรไม่ออกขณะที่อิเซก็กำลังเซ็งอยู่นั้นไซออสได้นำมือของตนเองมาวางบนหัวของอิเซแล้วกล่าวออกมาว่าอย่าท้อไปเลยนะชัยชนะในครั้งนี้เป็นของนายนะดูสภาพเจ้าพวกนั้นแล้วพวกมันก็คงจะอยู่ในสภาพที่ต่อสู้ไม่ได้ไปสักพักหนึ่งเลยล่ะ แถมอาการบาดเจ็บก็ไม่ใช่น้อยๆถึงสู้ได้เจ้าพวกนั้นก็สู้ได้ไม่เต็มที่หรอก ไซออสเขาได้พูดออกมาว่าอย่างนั้นแล้วอิเซเองก็ไม่รู้ว่าผลของคำสาปของซามาเอลจะมีผลร้ายแรงมากแค่ไหนกับเจ้าตัวของโจโฉ ขนาดตัวของอิเซเองที่เป็นทั้งมังกรและปีศาจก็ยังปางตายเลยและอาการบาดเจ็บหลังจากนี้จากเจ้านั่นก็คงจะไม่ดีสักเท่าไหร่แน่ วาลี่ก็ได้หันมาหาอิเซและพูดขึ้นมาว่าถ้านายเคยติดต่อกับเกตเลสแล้วล่ะก็งั้นก่อนที่จะไปท้าต่อสู้กับจักรพรรดิมังกรแดงที่แท้จริงฉันคงต้องต่อสู้กับนายให้จบเรื่องไปซะก่อนเสนาเมื่ออิเซได้ฟังเช่นนั้นเขาก็คิดในใจว่าเรียกประกาศท้าประลองกันแบบนี้เลยงั้นเหรอ ฉันเองก็เหมือนกันเข้ามาได้เลยฉันจะต้องแข็งแกร่งขึ้นให้มากกว่านี้และเอาชนะนายให้ได้ เมื่ออิเซพูดเช่นนั้นวาลี่ก็พูดอีกว่าแต่ระวังตัวเอาไว้ด้วยล่ะในขณะที่คนมากมายหวาดกลัวนายคนที่จะต้องการเอาชีวิตของนายเองก็เพิ่มขึ้นมาด้วยเหมือนกันนั่นแหละคือความหมายของการเข้าไปข้องเกี่ยวกับมังกรที่แท้จริงกับเทพมังกร พอได้ฟังคำเตือนเช่นนั้นอิเซก็คิดในใจว่าอะไรมันจะน่าขนพองสยองเกาขนาดนี้ล่ะครับแต่ถ้าหากพวกมันดาหน้ากันเข้ามาจริงๆฉันก็มีแต่จะต้องจัดการมันให้หมดเท่านั้นเอง เมื่อได้คิดเช่นนั้นแล้วอิเซก็พูดออกมาว่าไม่ว่าจะอะไรหรือว่าใครหน้าไหนจะเข้ามาก็ตามฉันก็จะขอก้าวเดินต่อไปยังเส้นทางของตนเองและทำตามความฝันของฉันให้เป็นจริงต่อไปให้ได้มุ่งสู่การเป็นปีศาจระดับไฮคลาสแล้วกลายเป็นราชาฮาเลมแล้วก็จะขอเป็นราชาลำดับที่1ของเรตติ้งเกมด้วยพอได้ยินคำประกาศของอิเซออกไปวาลี่ก็ได้ยิ้มกลับมาอย่างนึกสนุกขึ้นมาและในตอนนั้นอัลเบียนได้พูดออกมาว่า เด็กนายเองก็พักบ้างเถอะ พอได้ยินเช่นนั้นเด็กก็ตอบกลับไปว่านั่นเสนาพักสักหน่อยก็ดีเหมือนกันโทษทีนะที่ทำให้เป็นห่วงอัลเบียน พอได้ฟังเช่นนั้นอิเซก็คิดในใจว่าเด็กกับอัลเบียนก็สนทนาพาทีกันด้วยเหรอแต่ว่าพวกแกคุยอะไรกันวะแต่สักพักหนึ่งอิเซก็สัมผัสได้ว่า มีคนเข้ามาใกล้ คนที่ก้าวเข้ามายังประตูก็เป็นผู้ชายที่ใส่ชุดที่ดูเหมือนว่าจะเป็นสุภาพบุรุษ เขาคืออาเธอร์นั่นเอง อาเธอร์ได้พูดออกมาว่า วาลี่ทุกคนอยู่ที่นี่หมดแล้ว ตามแผนการที่วางเอาไว้ พวกเราจะออกไปอาละวาดให้สาแก่ใจกันเถอะ เมื่อได้ฟังเช่นนั้นวาลี่ก็ตอบว่าเข้าใจแล้วล่ะ วาลี่เองก็หันกลับไป และกำลังจะเดินจากไป ในตอนนั้นอาเธอร์ก็จ้องมองมาทางคีบาแล้วกล่าวออกมาว่า คีบาโยโตะดูเหมือนว่าในบรรดาคู่ต่อสู้ทั้งหมดที่ฉันเจอ นายเป็นคนที่มี Psychic Gear ที่สูงส่ง คู่ควรที่ฉันจะประลองด้วยจริงๆ ฉันได้เฝ้าตามหาคู่ต่อสู้ที่คู่ควรพร้อมกับดาบราชันศักดิ์สิทธิ์ของฉันมาโดยตลอดเวลาเลยล่ะ หากว่ายามใดการต่อสู้ระหว่างวาลี่และเฮียวโดฮิเซได้เกิดขึ้นอีกครั้ง ยามนั้นฉันเองก็จะขอท้าประลองกับนายเช่นเดียวกัน หวังว่าพวกเราทั้งสองคนจะไม่ด่วนตายกันไปสักก่อนนะ ที่พวกเราจะถึงเวลานั้น พอได้พูดจบแล้ววาลี่กับอาเธอร์เพนดากอนก็จากไป คิบะก็ได้ยิ้มให้กับการสนทนาท้าทายการประลองของอาเธอร์ อย่างไรก็ตาม ระหว่างที่อิเซเขาไม่อยู่คิบะเขาก็แข็งแกร่งขึ้นมามากขนาดนี้เลย แล้วที่เอวของเขานั้นก็มีดาบปีศาจของซิกฟีดเหน็บอยู่ที่เอวด้วย และอิเซได้เห็นเช่นนั้นจึงได้พูดออกมาว่า นี่นายจัดการกับซิกฟีดได้อย่างนั้นเหรอเนี่ย อิเซได้ชี้ไปที่ดาบปีศาจที่เหน็บอยู่ตรงเอวของคีบะพร้อมกับถามคำถามนั้นออกมา และคีบะก็ตอบว่า นี่น่ะเหรอ มีอะไรเกิดขึ้นหลายๆอย่างเลยล่ะ พวกเราทุกคนก็จัดการกับซิกฟีดลงได้ เมื่อได้ฟังเช่นนั้น อิเซก็คิดในใจว่า อย่างนี้เองหรอกเหรอ แต่ยังไงคีบะเองก็ได้รับดาบปีศาจสืบทอดต่อมางั้นสินะ ในขณะที่อิเซกับคีบะกำลังพูดกันอยู่นั้น อยู่ๆไซออสก็พูดออกมาว่า เอาล่ะนะ ตอนนี้เหล่าข้ารับใช้ของฉันก็กำลังรอฉันอยู่ งั้นฉันก็ขอตัวไปก่อนก็แล้วกัน ไซออสได้พูดเพียงเท่านี้และเขาก็เดินออกไปทางหน้าต่าง และตัวของอิเซก็พูดออกมาว่าขอบคุณมากนะครับคุณไซออส เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้วไซออสก็โบกมือเป็นคำตอบโดยที่ไม่หันหลังกลับมา และเขาก็ได้กระโดดลงไปยังหน้าต่าง อย่างสวยงามเป็นไปตามสไตล์ของการจากลาที่ดูเท่ในแบบของเขาเสมอ และต่อมาคีบะก็ได้พูดออกมาว่า งั้นตัวผมก็จะไปเรียกทุกคนให้มาที่นี่ก็แล้วกัน อิเซนายน่ะพักรออยู่ที่นี่เฉยๆเถอะนะ พอได้พูดเสร็จแล้วคีบะก็ได้กระโดดออกไปทางหน้าต่างเช่นเดียวกัน ในเมื่อทุกคนไปหมดแล้วอิเซก็คิดในใจว่า เฮ้ยเหลือแค่เราอยู่คนเดียวแล้วงั้นเสนะ ตอนที่อิเซก็กำลังคิดไปเรื่อยเปื่อยพร้อมกับกวาดสายตามองไปรอบๆภายในร้านขายโมเดลการ์ตูนจนกว่าทุกๆคนจะมาถึง ในตอนนั้นเด็กได้พูดออกมาว่า เฮ้ยคู่หู เป็นการต่อสู้ที่ดีนะ ที่ต่อสู้เมื่อกี้นี้นะเป็นการต่อสู้ที่ไม่ได้อาศัยแค่ลูกบ้าเหมือนอย่างที่ผ่านมาแล้ว แต่ก็ยังคงใช้ลูกเกินร่วมด้วย ถึงอาจจะยังมีหลายจุดที่นายยังคงบกพร่องอยู่บ้าง แต่ก็นะโดยรวมแล้วก็นับว่าเป็นแมตช์ต่อสู้ที่ดีเลยล่ะ เดกก็ได้พูดชมอิเซออกมาแบบนั้น และอิเซก็ตอบไปว่าอะไรฟานั่นอยู่ๆก็พูดขึ้นมา เมื่ออิเซได้พูดเช่นนั้นเดกก็พูดต่อ ไม่หรอกนะ แค่นี้นายก็คงไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ เมื่อเดกได้พูดออกมาเป็นในแบบนั้น อิเซก็ถามไปว่าอะไรนะ ไอ้ท่าทางที่ดูเหมือนว่าจะมืดมนหน่อยๆแบบนี้นะอิเซเขาได้ยินเสียงของเดกเหมือนกับว่ามันขาดหายๆไม่ยักจะเคยได้เห็นแบบนี้มาก่อนเลยแฮะ และอิเซเขาก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย แต่เดกก็พูดออกมาอีกว่า ดูเหมือนว่าฉันจะใช้อะไรไปมากมายหลายอย่างเลยทีเดียว เพื่อที่คอยรักษาสภาพร่างกายของนายเอาไว้ อีกเดี๋ยวฉันคงจะต้องหลับไหลไปแล้วล่ะนะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นอิเซก็ตกใจแล้วคิดในใจว่าหมายความว่ายังไงนะเกิดอะไรขึ้นทำไมก่อนหน้านี้นายไม่บอกอะไรกับฉันเลยล่ะ หรือว่าหมายถึงที่นายพูดคุยกับอัลเบียนเมื่อตะกี้นี้ นี่มันเป็นการอำลางั้นเหรอ นายอำฉันเล่นใช่ไหมเนี่ย นายล้อฉันเล่นใช่หรือเปล่า เดี๋ยวสิ เดี๋ยวก่อนดิเฮ้ย ในระหว่างที่อิเซคิดอยู่นั้น เด็กได้พูดออกมาว่าไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันจะทำให้นายใช้บูเทเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องมีฉันได้อยู่แล้วล่ะนะฉันถึงได้บอกไงว่าฉันดีใจนะที่ได้เห็นการต่อสู้เมื่อกี้นี้ จนถึงท้ายที่สุด เสียงของเด็กก็เริ่มที่จะขาดขาดหายๆมากกว่าเดิมอีกแล้ว แล้วน้ำเสียงก็เบาบางลงอ่อนลงกว่าเดิมอีกด้วย และอิเซจึงได้พูดออกมาว่า เดี๋ยวสิฉันน่ะถ้าไม่มีนายอยู่ด้วยแล้วก็ฉันคงทำอะไรเองไม่เป็นแน่ๆ เมื่ออิเซได้กล่าวเช่นนั้นเด็กก็พูดว่าทำได้สิก็นายน่ะมีเหล่าเพื่อนพ้องอยู่ด้วยแล้วนี่นา เท่านี้ฉันก็คงไม่จำเป็นแล้วล่ะ เสียงของเด็กก็ได้หายไป อิเซก็คิดว่าไม่นะแบบนี้มันก็โหดร้ายเกินไปแล้ว นายเป็นคู่หูของฉันนะคอยอยู่เคียงข้างฉันตลอดไปเซ่พวกเราคือคู่หูจักรพรรดิมังกรแดงนะ พวกเราจะทำอะไรหลายๆอย่างด้วยกัน ที่โรงเรียนที่บ้าน ทั้งตอนต่อสู้กับโคคาบิเอล ตอนที่เผชิญหน้ากับเจ้าวาลี่ครั้งแรกก็ด้วย ยังมีแคมป์นรกฝึกโหดที่ภูเขานั่นด้วยอีกนะ แล้วก็ตอนที่เจอกับกลุ่มของซิตี้กับโลกีและที่เกียวโตอีก และไหนจะแมตช์การต่อสู้กับเซออสบานด้วย น้ำตาของอิเซก็ได้ไหลออกมาไม่ยอมหยุด มันไหลออกมาไม่ขาดสาย ทั้งน้ำตาและน้ำมูกของเขาก็ไหลออกมาไม่หยุดเลย สิ่งที่กำลังฉายอยู่ภายในหัวของอิเซในตอนนี้ก็คือเวลาที่ได้อยู่ร่วมกันกับเด็ก อารมณ์ของอิเซในตอนนี้เขาไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำอะไรได้เลย เพราะว่าต้องคอยรักษาสภาพร่างกายให้ฉัน นายถึงกับต้องยอมตาย ไอ้แบบนั้นน่ะฉันไม่ต้องการมันหรอก แต่ว่าเสียงของเด็กก็ได้ดังขึ้นมาอีกครั้งในขณะที่อิเซคิดเช่นนั้น คู่หูอิเซขอบใจมากนะ ฉันน่ะสนุกมากเลยล่ะ เมื่อได้ฟังคำจากลาเช่นนั้น อิเซก็พูดออกมาว่า เด็กนี่ตอบฉันหน่อยเซ่เฮ้ยคู่หู ขี้โกงนี่หว่าเล่นมาเรียกชื่อจริงของฉันในวาระสุดท้ายแบบนี้ ไม่ยุติธรรมเลยนี่นา เรียกชื่อฉันว่าอิเซอีกสักครั้งหนึ่งสิขอร้องละนี่ไม่นะ ที่อัญมณีที่ปลอกแขนของเขาไม่มีเสียงตอบกลับมาอีกแล้วแม้ว่าอิเซจะร้องเรียกไปเท่าไรก็ตามเด็กไม่ส่งเสียงตอบกลับมาเหมือนกับครั้งที่ผ่านมาแล้วในขณะที่อิเซก็กำลังคิดแบบนั้นอยู่มันก็ได้มีเสียงอะไรบางอย่างแว่วเข้ามาในหูของอิเซ เมื่อได้ยินเช่นนั้นอิเซก็คิดในใจว่าเสียงกลใช่ไหมเสียงกลแน่ๆไอ้เจ้าหมอนี่มันหลับอยู่หรอกเหรอ แล้วอยู่ๆก็ได้มีใครบางคนยื่นมือเข้ามาจับที่ชุดเกราะของอิเซ และลูบอย่างอ่อนโยนคือออฟฟิศนั่นเองเธอเข้ามาใกล้ๆอิเซโดยที่อิเซไม่ทันจะรู้สึกตัวและอิเซได้พูดออกมาว่าออฟฟิศเดี๋ยวสิเด็กกำลังหลับอยู่นะไอ้เจ้านี่มันก็แค่หลับธรรมดาธรรมดาเองนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ยทำเอาฉันเป็นห่วงแทบแย่เด็กไอ้บ้าไอ้เจ้าบ้าเอ้ยอิเซเขาทำได้แต่ร้องไห้ออกมาพร้อมกับสวมกอดกอดที่อยู่ด้านซ้ายของตนเองเอาไว้พร้อมกับคิดในใจออกมาว่าไอ้บ้าเอ้ยน้อยแน่ถ้าเหมือนกับเป็นการจากลาเศร้าน้ำตาท่วมหน้าจอซะอย่างนี้ แต่ถึงยังไงนายกับฉันก็เป็นคู่หูด้วยกันจนถึงวาระสุดท้ายอยู่แล้ว แต่เท่านี้ฉันเองก็โล่งใจแล้วล่ะขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่นายทำเพื่อฉันนะพักผ่อนให้สบายเถอะคู่หู ฉันเองก็สัมผัสได้ถึงกลุ่มเพื่อนๆของฉันที่กำลังจะเข้ามาใกล้ได้แล้วด้วยเอาล่ะนะเท่านี้ก็ปิดจ็อบได้แล้วสักทีการทดสอบเลื่อนขั้นปีศาจระดับกลางของฉันการทดสอบที่แสนจะยากลำบากและยาวนานได้เสร็จสิ้นลงสักทีไม่เสียการทดสอบก็ยังไม่ถือว่าจะเสร็จจนกว่าฉันจะกลับไปถึงบ้านของฉันล่ะนะกลับบ้านกันเถอะออฟฟิศกลับด้วยกันกลับพร้อมกันกับทุกๆคนเมื่อได้ฟังเช่นนั้นแล้วออฟฟิศก็ตอบว่า เราจะได้กลับไปยังบ้านของจักรพรรดิมังกรแดงด้วยกันออฟฟิศเมื่อได้กล่าวเช่นนั้นแล้วเธอก็ได้เผยรอยยิ้มอย่างน่ารักและเดียงสาออกมา เธอน่ะ ไม่ใช่หัวหน้าขององค์กรผู้ก่อการร้ายอีกต่อไปแล้วเธอเป็นเพียงแค่เทพเจ้ามังกรที่แข็งแกร่งและเดียวดายเท่านั้นเองแต่ฉันก็นึกอะไรขึ้นมาได้อีกอย่างการสอบกลางภาคของโรงเรียนของฉันที่กำลังจะมาถึงจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ตัวของอิเซก็ตกเข้าสู่ห้วงหดหู่อีกครั้งแห่งความสิ้นหวังอีกครั้งแล้ว และจากนั้นพวกอิเซก็เดินทางกลับบ้านไปยังโลกมนุษย์ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับมันอาจจะสั้นไปหน่อยเพราะต่อไปบทจะตัดไปหาการต่อสู้ระหว่างจอมมารเซอร์เซ็กลูซิเฟอร์กับฮาเดสอีกครั้งผมก็เลยจะขอแยกเป็นคลิปๆไปนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ